สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับช็อตเด็ดเพื่อนพี่นะในชุดรอบเย็นของเรานะครับเป็นชุดรอบแอบมาไม่แอบนะพี่นะครับในชุดนี้นะบอกคำนี้เลยพี่เด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับนะถึงจะน้อยนะครับแต่เต็มไปด้วยประสิทธิภาพนะครับพี่จ๋าเต็มไปด้วยประสิทธิภาพนะครับใครที่เข้ารับชมแล้วฝากกดถูกใจคนละหนึ่งถูกใจนะครับไว้เป็นกำลังใจกับช็อตเด็ดพระเครื่องด้วยนะพี่นั้นนะครับของเรารวดเร็วทันใจนะครับไม่ยืดเยื้อพี่นะครับไม่อะไรมันมากมายหรอกพี่มันไม่ยาวนะครับสั้นๆรวบรัดนะพี่นะครับนะสั้นๆแบบรวบรัดเลยนะครับนี่ครับพี่สำหรับช่องทางการติดต่อของเรานะครับ 0808985039 นะครับไปกันเลยดีกว่าพี่นะครับมันเด็ดจริงหรือเปล่านะครับในชุดรอบนี้หนึ่งถุงนะครับผมไม่ได้มาพี่ดูเนื้อพระเนี่ยได้มานิดเดียวเองนะครับเขาเพิ่งเอามาให้นะครับเขาเพิ่งเอามาให้แล้วก็มีชุดเครื่องรางด้านนอกในหนึ่งชุดนะครับเพิ่งเอามาให้มารายการแรก นะครับพี่จ๋ารายการแรกพี่นะจัดเลยนะครับนี่ อันนี้ได้ลูกอมหลวงพ่อสงวนนะครับพี่จ๋าลูกอมเนื้อผงนะครับหลวงพ่อสงวนมันจะมีรูปตะปูอยู่อ่ะนี่ครับพี่ นะหัวจะเป็นรูปแบบนี้เลยนะครับหลวงพ่อสงวนครับพี่ อันนี้ถุงเดียวกันนะพี่นะนะครับมีอยู่4ลูกนะครับลูกอมหลวงพ่อสงวนวัดไผ่พันมือ นะครับเม็ดแท้ๆดูแลง่ายๆนะเม็ดแท้ๆดูแลง่ายๆนะครับพี่จ๋าไม่ลึกลับซับซ้อนนะครับนี่เม็ดลูกอมหลวงพ่อสงวนนะเอาไป300 บาทนะครับง่ายๆสั้นๆเลยพี่ได้ใจความไปเลยนะครับไม่ต้องไปยืดเยื้อ ในชุดนี้ผมได้สมเด็จมาอันนี้เป็นเจดีย์วัดระฆังเลย นี่เดี๋ยวพี่ดูนะแต่ละองค์นะครับ ใช้คำว่าสุดจริงเนี่ยดูเนื้อเนี่ยดูเนื้อพระสมเด็จเนี่ยจัดจ้าน เห็นไหมดูเนื้อได้นะครับไม่ใช่เนื้อสเปซสปะพี่พระเราเป็นพระบ้านนะครับ เนี่ยดูโซนเนื้อได้นะครับพี่ที่จะเห็นเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเม็ดมวลสาร คราบรองเกสรนะครับหินกรวดเม็ดเทาเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดขาวเป็นพิมพ์เจดีย์วัดระฆังเห็นไหม ช่วงโค้งช่วงลำตัวท่านแขนจะแคบวงแขนเห็นไหมนี่คือเจดีย์วัดระฆัง เน้นดูง่ายพี่นะครับเน้นดูง่ายสบายตานะครับคราบด้านหลังเนี่ยร่องรอยการใช้พี่ดูเนื้อเนี่ย แล้วถ้าพระแบบนี้ไม่ชัดเจนพี่จะพระแบบไหนอะราคาไม่ข้าม500ด้วยนะครับได้มาในช่วงราคาโปรโมชั่นนะพี่นะไม่รู้เป็นอะไรชอบได้มาในช่วงนี้นะครับพระดีๆทั้งนั้นเลย เอา499นะครับ499 บาทนะครับไม่ข้าม500นะ499 บาทนะครับเจดีย์วัดระฆังพี่ราคานี้สุดคุ้มแน่นอนไม่ต้องไปหาอีกแล้ว ไม่มีหรอกพี่นะครับพี่จ๋าไม่มีหรอกพี่ถ้าไม่ใช่ช่วงนี้นะองค์นี้ต้องมีหลักพันนะครับองค์นี้ต้องมีหลักพันนะครับ มาต่อนะสำหรับรายการต่อไปนะครับพี่จ๋านี่เลยพี่นะครับองค์นี้ครับพี่นะครับองค์นี้เขาเป็นหลวงพ่ออะไรหลวงพ่อศรีสวรรค์ไหมนะครับพิมพ์คล้ายๆหลวงปู่สุขอ่ะนะครับมีคล้ายๆพระอาทิตย์ด้านล่าง <laughs> นะครับว่านะไม่รู้เรียกว่าอะไรพี่นะครับบอกพระอาทิตย์เลยนะครับนะครับนะแหมจินตนาการสูงซะด้วยนะครับเอางี้แล้วกันนะครับเนื้อสวยๆพี่หลังลายผ้านะรอยจานปู่สุขอันนี้ปู่สุขเลยนะเห็นไหม สัก300พี่ นะครับพี่จ๋าสัก300ครับพี่นะครับนี่ราคาเบาๆนะครับราคาเบาๆ300 บาท นะครับ300 บาทนะพี่นะนะครับสำหรับองค์ต่อไป นี่เลยพี่นะครับองค์ต่อไปพี่นะ ต้องจัดดิพี่นะใช่ไหมต้องจัดดิพี่นี่ นะครับเส้นได้อันนี้จะสวยไปไหนจะสวยไปไหนได้เดิมเลย นะครับพี่ดูเนื้อเนี่ยจะสวยไปไหนนะครับได้เดิมและได้ธรรมชาติ พี่ดูเนี่ย นะครับเป็นไงเนี่ยได้เดิมได้ทำนี่คือบางขุนพรหมจ้ะพี่หนีไม่ออกพระเข้าใจง่ายเลยนะครับพี่จ๋าเนี่ยพระเข้าใจง่ายพี่นะครับพระบางด้วยไม่หนาคาบกูเดิม โอ้โหพี่โอ้โหเลยนะโอ้โหพี่ไม่มีอีกแล้วสินะครับด้านหน้าดูง่ายด้านข้างดูง่ายโอ้โหหลังแจ่มไปเลยเนี่ยจบนะครับบางขุนพรหมจ้านะครับบางขุนพรหมจ้า499 บาทนะครับ โอ้โหพี่เอ้ยนะครับอยากได้หลักพันเลยดินะอยากได้หลักพันเลยดิพี่นี่ดูนี่อร่อยทำเนื้อพามเข้าใจง่ายบางขุนพรหมเลย499 บาทนะครับเหมือนกั้นใจนะเหมือนกั้นใจพี่499 บาทนะครับอันนี้อยู่ที่ความไวนะใครไวใครได้นะครับ ไม่ดึงและไม่ยืดเยื้อ499 บาทนะครับ องค์ต่อไปนะครับซุ้มกอ นะครับพี่จ๋าเนี่ยซุ้มกอ ดูเนี่ย นะครับพี่ดูซุ้มกอเนี่ยเป็นไง นะครับความเก่านะครับอันนี้พิมพ์กลางนะดูเนี่ยนะครับซุ้มกอ จัดแม่300อ่ะนะเมื่อราคาน่าจัดไปนะพี่300อ่ะไม่มีอีกแล้วนะไม่มีอีกแล้วนะ ซุ้มกอ300 บาทนะครับซุ้มกอนะเบามากนะครับแล้วก็ชุดเครื่องราง ชุดเครื่องรางนี่พี่นะผมรวบรวมให้เลยเนี่ยมีตะกรุด นะครับตะกรุดลงรักเก่ามากนี่เก่าจนเป็นเปลือกไม้แล้วพี่รักเห็นไหม เก่าจนเป็นเปลือกไม้แล้วก็องค์นี้ รอยจานเดิมพี่เห็นไหมเนี่ยตะกรุดมีอัวนะรอยจานเดิมแล้วก็อันนี้ตะกรุดปอกลูกปืน รอยจานเดิมเหมือนกัน3 องค์นี่เอาไป300นะครับตกชิ้นละ100พี่นะครับไปใช้พุทธคุณได้เลยเนี่ยรอยจานเดิมๆเลยเนี่ย อันนี้แห้งแก๊กเลยเนี่ย เห็นไหมแล้วก็องค์นี้ก็พี่นะปอกลูกปืนนะเหมือนคล้ายอาจารย์ออสอ่ะเนี่ยมีรอยจานก็พี่หุ้มด้วยแผ่นทองเหลืองนะมีรอยจานด้วยนะ300 บาทชุดเครื่องรางนะครับ300 บาทชุดเครื่องราง ทางเราแบ่งนะผมบอกแล้วทางเราแบ่งให้นะครับ แล้วก็องค์ต่อไป สำหรับองค์ต่อไปนี่พี่นะอกคุด ดูคราบแต่ละองค์นี่ที่ผมได้มาเนี่ย นี่เป็นไงดูคราบกูดิ เห็นไหมเป็นชั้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 นเลยเนี่ย นะครับ นะครับ จี๊ดจริง จี๊ดจริงเดิมจริง นะครับพี่จ๋าเนี่ยจี๊ดจริงเดิมจริงแบะธรรมชาติจริง เห็นไหม โหเก่าจริงว่ะพี่นะครับไม่ได้เก่าเล่นนะอันนี้เขาเรียกว่าเก่าจริงนะครับอกคุดครับพี่นะครับคาบกูแน่นๆนี่คือบางขุนพรหมครับพี่พิมพ์อกคุดนะ499 บาทนะครับพี่จ๋ารัวราคาเดียวไปเลยดีกว่านะครับนะจริงๆพระหลักแบบจริงๆพระน่าจะได้หลักนะหลายๆเลยล่ะจริงๆพระน่าจะได้หลักหลายๆเลยล่ะ เอา499 บาทนะครับพี่จ๋าโอ้โหราคาเป็นไงนะครับเป็นไงฟังราคาดูสิ499 บาทนะครับแล้วก็สำหรับองค์ต่อไปครับพี่นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงิน องค์นี้สภาพผ่านการใช้งานพี่ดูเนี่ย พิมพ์นิยมนะครับพี่ดูการใช้งานเขาเนี่ยเหลืองอมเขียว เห็นไหมเหลืองอมเขียวคราบธรรมชาติเห็นไหมเดิมๆนะครับคราบธรรมชาติเดิมๆนี่ดูเนี่ยดูร่องรอยการหล่อเนี่ยพระเก่าเก่าจริงนะครับพระธรรมชาติธรรมชาติจริงๆนะครับมันหลบหลีกหนีไม่ออกนะครับจริงๆเนี่ยดูดิพิมพ์นิยมเนี่ย เข้าใจง่ายพี่แต่พระช้ำนิดนึงแต่ได้พุทธคุณนะดูความเก่าเนี่ย พระบ้านๆเลยพี่นะครับเพิ่งได้มาผมก็จัดให้เลยนะเอาไป300นะครับ300 บาทนะครับคือแบบเราไม่ได้แบบโอ้โหรุนแรงอะไรมากมายพี่เอาไป300 บาท นะครับ300 บาทนี่บอกคำเดียวเลยพี่ราคานี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับราคานี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ ไปต่อ องค์นี้ก็พี่นี่องค์นี้เป็นพิมพ์พระรอด97ในดูเนื้อเนี่ย เห็นไหมนะครับหลวงปู่ทวดพี่นะพิมพ์พระรอด เนี่ยเนื้อว่านพระรอดนะโอ้ดูดิ97เนี่ย พระมันชัดเจนพี่น้ำเนื้อเขาเรียกกากยายักษ์ เห็นไหมเนื้อชัดเจนกากยายักษ์เดิมๆ นะครับดูเนี่ย เอา300เอานะครับปู่ทวดนะครับเห็นไหม300 บาทนะครับ300 บาทพี่นะนะครับองค์ต่อไปอีก วันนี้มันสุดยอดจริงพี่นี่ปู่ทวด ดูความเก่าเนี่ย เห็นไหมดูเนื้อเนี่ย องค์นี้ผมดูเป็น05นะครับพี่จ๋าเนี่ย องค์นี้นะเนี่ยหมุนให้ดูเนี่ยเนื้อชัดเจน นะครับพี่จ๋าเนื้อเขาชัดเจนและเนื้อเขาธรรมชาติเห็นไหม โอ้ดูเนื้อ ความเก่านี่ไม่ต้องพูดถึงเอา300 05กระเทาะด้านหน้านิดนึง เห็นไหมพี่นะครับกระเทาะนะพี่นะ โอ้โหเสียดายพี่ดูดิแต่ภาพมันแท้อะภาพดูง่ายดีเอา300 บาทนะครับ300 บาทนะพี่นะนะครับองค์ต่อไปนะครับสำหรับองค์ต่อไปนะพี่นะ นี่เลย สมเด็จ พิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อนี่ดูโซนเนื้อเนี่ย องค์นี้เหมือนพระร่องรอยการลงรักนะใช่ไหม แล้วเนื้อนี่เป็นเนื้อแกร่งโซนเนื้อแกร่งพี่นะครับโซนเนื้อแกร่งเหมือนมีร่องรอยการลงรัก ความเก่า ธรรมชาติ เนี่ยเม็ดมวลสาร ทุกๆอย่างอะพี่ดูดิ โอ้โหนี่ชัดเจนมากนะครับพี่ดูคราบด้านหลังดิ แล้วพระแบบนี้จะไปหาที่ไหนอะ อันนี้ผมดูว่าเป็น นี่เป็นวัดระฆังนะ เป็นเม็ดมวลสารพี่เห็นไหมเหมือนจะเป็นเม็ดกรวดกรวดเทาเม็ดขาวเม็ดดำเม็ดแดง499 บาทนะครับพี่จ๋าเอาละ499 บาทนะครับ มาต่อนะสำหรับรายการต่อไปนะครับเป็นหลวงปู่ทวดครับพี่นายไม่ใช่หลวงปู่ทวดนี่เป็นสมเด็จคะแนน นะครับไปปู่ทวดอะไรล่ะครับเนี่ย <laughs> นะครับเป็นคะแนนครับพี่คะแนนวัดประสาท เนี่ย <coughs> พี่ดูเนี่ย คะแนนวัดประสาทพี่พระแท้ <coughs> นะครับ ซึ่งดูง่ายนะครับ จริงๆนะ ขอประทานโทษด้วยนะโอ้โหพี่เอ้ยนะเห็นพระแล้วสำลักเลย <laughs> นะเห็นพระแล้วสำลักเลยพี่พระมันแท้ดูง่ายดีนะครับวัดปราสาท นะครับนี่ เดี๋ยวพี่ไม่เชื่อนะครับ มีตัวอย่างให้ดูนะครับพี่จ๋านี่มีตัวอย่างให้ดูเนี่ยวัดปราสาทนะครับเนี่ย ดูลำแขนดูวงแขนนะครับเนี่ยดูพิมพ์เนี่ย วัดปราสาทครับพี่นะครับ วัดปราสาทพี่นะนะครับ นี่ดูเนี่ยนะครับ พระสมเด็จคะแนนจิ๋วเนื้อผงนะครับ ปี06วัดปราสาทนะครับ นี่ครับพี่นะครับ พี่เข้ามาอ่านได้ประวัติในการจัดสร้าง นะครับ สร้างวัตถุมงคลชุดวัดปราสาทปี06นะพี่นะหลักฐานการสร้างแน่นอนและชัดเจนครับพี่พิมพ์เข้ามาดูได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมวลสารต่างๆนะครับและที่เข้าพิธีนะครับปลุกเสกวันที่13 14 15 พฤศจิกายนนะครับนะพฤศจิกายนนะครับ06พิมพ์เข้ามาอ่านได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมวลสารของบางขุนพรหมวัดระฆังเนี่ยดูเนี่ย นะครับนี่อ่านเข้ามาอ่านดูได้นะครับ หลักฐานชัดเจนนะครับพระแท้แรดูง่ายนะครับ ซึ่งอยากให้พี่ๆได้ไว้ใช้กันนะครับนะพี่ๆจ๋าอยากให้พี่ๆได้ไว้ใช้กันนะพี่ในราคาที่ยังใช้ว่าราคาย่อมเยาพี่องค์ละ200ไปหาที่ไหนอะพี่พระแท้นะครับนะพระแท้ๆเนี่ยเป็นสมเด็จคะแนนจิ๋วนะครับเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลัง หลังก็จะเป็นเม็ดมวลสารพี่เหมือนกันหมดนะครับ หลังก็จะเป็นเม็ดแบบนี้ เนี่ยหลังก็จะเป็นเม็ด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 เนี่ยออกจะสีฟ้าๆเนี่ยเดี๋ยวผมส่องให้ดูว่าจริงไหมนะครับเนี่ยไม่ใช่ของเล่นนะครับ นี่ตัวจริงนะครับ เอาองค์ละ200ครับพี่นะครับ ถือว่าได้แบ่งปันพุทธคุณนะครับนะ เผยแผ่และแบ่งปันพุทธคุณเนี่ย มันจะเป็นเม็ดฟ้าๆนะครับเนี่ยมันจะเป็นเม็ดมวลสารพี่ นะครับมันจะเป็นเม็ดฟ้าๆเป็นเม็ดมวลสารทั้งนั้นเลยเนี่ยดูเนี่ยเหมือนในนี้เนี่ย เหมือนเป๊ะนะครับ ดูเนี่ยมันจะเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเนี่ย นะครับ องค์ละ200 บาทนะเผื่อท่านใดสนใจจะเอาไปใช้บูชาพกพาติดตัวนะครับนะลูกเด็กเล็กแดงแขวนได้แขวนดีนะครับ หรือใช้คุณศรีภรรยาก็ได้นะครับ เพราะว่าองค์เล็กพี่เป็นคะแนนจิ๋ว องค์น้อยเดียวพี่เอาองค์ละ200นะครับ ได้พุทธคุณแน่นอน 100% นะครับ สำหรับรายการต่อไปนะครับ องค์นี้เลยพี่นะหลวงปู่ทวด นี่ดูนี่อันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะพี่นะพิมพ์กลางโอ้โหเป็นไงเนื้อนะครับนะองค์นี้อย่างเราต้องมีแบบ700-800อะนะครับเราตรงๆเลยเนี่ยดูเนื้อเนี่ยพิมพ์กลาง เห็นไหมพิมพ์กลางนะพี่นะเนื้อนี้ชัดเจนดูง่ายดีพี่ นะครับเนื้อนี้ชัดเจนดูง่ายดีพี่เผื่อท่านใดจะไปใช้บูชาอาราธนาพุทธคุณนะครับสำหรับหลวงปู่ทวดนะ เอาไป300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็หลวงพ่อเงินครับพี่โอ้โหองค์นี้ใช้คำว่าขี้ตาพี่น้ำขี้ตาสามชาย เนื้อเขียวเลยเนี่ยนี่ดูเนื้อเนี่ย เนื้อมันโกหกกันไม่ได้เนี่ยเอาตามตรงนะเนื้อพระเนี่ยมันโกหกกันไม่ได้พี่ เก่ากับใหม่แกล้งเก่าหรือชุบน้ำยาหรือไปทำเนี่ยมันแกล้งได้นะครับ แต่ถ้าเนื้อเนี่ยที่เก่าจากในเนื้อเนี่ยแล้วรอยหล่อโบราณคาบเบ้ารอยหล่อหลุมกรวดเห็นไหม มันจะธรรมชาติพี่เนี่ยรอยหลุมกรวดเนี่ยรอยยุบรอยหลุม นะครับ เส้นตะเข็บรอยประกบนะครับนะเนื้อรอยรากผักชีนะครับสาแดง ทุกอย่างมันครบอะพี่นะครับองค์ประกอบเขาครบดูเนื้อเนี่ยเก่าทั้งก้นเก่าทั้งหน้าและหลัง เอา499 บาทนะครับพี่จ๋า499นะครับ วันนี้พี่พระดีๆทั้งนั้นเลยชุดช่วงเย็นโอ้โหพี่เอ้ย นะครับทำไมไม่เจอเนาะทำไมไม่เจอตอนก่อนกว่านี้นะครับนะแม่นะครับนี่องค์สุดท้ายนะท้ายสุดเนี่ยพิมพ์ใหญ่เนี่ยดูดีพระสมเด็จแต่ละองค์ นะครับพี่ดูเนื้อเนี่ยอันนี้มีการลงรักปิดทองแน่นอน 100% ทำไมรู้ไหมดูตรงขอบดิ รักทองอยู่เนี่ย ดูดิรักทองแบบดูดิทองอย่างแบบโอ้โหดูทองจมเข้าไปเนี่ยไม่ได้ทองแปะใหม่ดูดิเห็นไหมเขาเรียกทองเก่าดูดิ เนี่ยดูคราบตรงซอกลึกเนี่ย มันจะไปหาที่ไหนแล้วพี่เนี่ยดูเนี่ย เห็นไหมรักทองเดิมนะครับ เนื้อนี่แก่ตังอิ้วพี่เห็นไหม <coughs> นะครับ เนื้อเขาจะแก่ตังอิ้วนะครับ เนี่ยแล้วอย่างเงี้ยพี่มันจะมีที่ไหนอะนะครับ ไม่มีอีกแล้ว นะครับ เนี่ยวัดระฆังเนี่ยเขาลงรัก คืออาจจะโดนเขาใช่อาจจะโดนนะครับนะลอกรักออกนะครับลอกรักออกเพื่อโชว์พื้นผิว นะใช่ไหมเพื่อโชว์พื้นผิวนะครับ แต่บอกคำเดียวเลยพี่สุดจริงๆสุดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเอา499 บาทนะครับต่อละองค์พี่ดูแล้วกัน นับที่ได้มาในรอบเย็นนะ สุดทุกองค์ครับพี่499 บาท นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆสนใจรายการไหนสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ